สวัสดีจ้า มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้แม่ทิพย์มาอยู่มาไอ้สิปลูกผักจ้ะ อยู่บ้านหลังใหม่ สิมาปลูกผัก ตอนนี้ตอนนี้อยู่ใน greenhouse จ้ะเนี่ยก็สิมาเริ่มปลูกผักบัดที่นี่ แดดจ้ะช่วงนี้แดด มันอยู่ใน greenhouse ก็จริงแต่ว่ามันแดดก็มีแดด นี่จ้ะ ข้างในข้างในพูนก็จะเป็นไอ้ถั่วพูแล้วก็แตงกวาบักถั่วถั่วฝักยาวอะจ้ะแล้วก็มาเป็นไอ้ไอ้มะเขือเทศ แล้วก็รอบๆนั่นก็จะเป็นไอ้อิหยังกระเจี๊ยบจ้ะกระเจี๊ยบ แล้วก็มามาน้อยๆน้อยๆแน่ๆนี่จ้ะนี่ก็จะเป็นบักเขือจ้ะเนี่ยแม่ทิพย์ยัดลงนี่หมดเลยเนี่ยเนี่ยบักเขือเทศนี่จ้ะมะเขือเทศ มันพอในฝืนรอบมันฝืนกันจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นบักพริกมันยังน้อยอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์ยัดลงเพราะว่าให้มันขึ้น ที่จริงอ่ะมันโดนแล้วให้มันขึ้นแม่ทิพย์ก็เลยยัดลงยัดลงต้นนี้เห็นบ่ต้นนี้แม่ทิพย์เอาลงเป็นกระจุกกระจุกอยู่นี่เพราะว่ามันยังน้อยเกินไป แต่ว่าแม่ทิพย์เอาลงซื่อให้มันแล้วล่ะถ้ามันใหญ่กว่านี้ค่อยขยายอีกทีนึงเนี่ยเป็นอ่าเป็นไอ้กะเพรา กะเพราจ้ะพริกแล้วก็มากะเพรามันยังซ้ำกันอยู่เลยมีแม่ทิพย์อัดลงหมดเลยจ้ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหอมเปรย์จ้ะอัดลงในนี้มันหมดบัดนี้หอมเปรย์แล้วก็เป็นนำตัวนี้ก็จะเป็นในโหระพาข้างในพุ่นก็จะเป็นพริกหวานจ้ะตัวข้างในพุ่นเป็นพริกหวานตัวติดไอ้ผนังอะจ้ะโหระพาแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นผักอีตูจ้ะเนี่ยผักอีตูตัวตัวที่อัดน้ำอยู่นี่จ้ะไอ้ใส่อันนั้นใหม่ใส่ไอ้ไอ้ผักชีป้อมแล้วก็เพาะใหม่อะจ้ะผักชีป้อมแล้วก็ไอ้ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมจ้ะเนี่ยตัวอัดน้ำอยู่นี่เพราะว่าน้ำมันยังบ่ทันได้เต็มจ้ะข้างบนนี่มันแฉะอยู่แต่ว่าข้างล่างมันบ่ทันได้ลงข้างล่างจ้ะเนี่ยตัวนี้เป็นบักพริกบักพริกหวานนะจ้ะพริกเม็ด แม่ทิพย์ก็เลยอัดน้ำเพราะน้ำมันบ่ทันได้ลงข้างล่าง บัดนี้มันก็เหลืออยู่ เนี่ยคือว่าให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเกินนะแม่ทิพย์ถึงจะแยกจะจะแยกมันออกอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันยังน้อยเกินไปแต่ว่าแม่ทิพย์เอาลงให้มันให้มันอยู่ในดินดีกว่า ตัวนี้ก็จะ ตัวนี้เป็นไอ้แครอทจ้ะที่แม่ทิพย์เฮ็ดคลิปลงไปอ่ะขึ้นหมดแล้วแต่ว่ามันเพิ่งขึ้น มันใบที่สองมันยังพอได้ขึ้นแม่ทิพย์ก็เลยบ่ทันเอาลงเดี๋ยวอีกจักมือสองมือกัน ให้ใบสองมันขึ้นกันนี่จ้ะ ต้นนี้พาสลีแม่ทิพย์ก็บ่ทันได้ขึ้นพาสลีก็อัน อิหยังอ่ะผัก ใบตังโอแม่จ้ะนี่ บ่ทันได้ขึ้นแม่ทิพย์ก็เลยบ่ทันเอาลง ต้นนี้ก็ให้มันใหญ่จักหน่อยกันจ้ะใบบักกูดนี่ แม่ทิพย์จะเอา ถึงจะเอาใส่กระถาง เนี่ย นี่จ้ะมาทางพี่ก็เป็น ต้นนี้ก็จะเป็นลูกคินี่จ้ะ ลูกคินี่ต้นงามๆไง ต้นงามลูกคินี่ บัดนี้ม้วนนี้ก็จะเป็น acorn squash ม้วนนี้แม่ทิพย์จะเอาไปปลูกข้างนอกจ้ะ ต้นนี้เป็นต้นบักฮุงเดี๋ยวแม่ทิพย์จะเอาใส่ลองเอาใส่กระถางมึง เอาลงพื้นน้ำแล้วก็ใส่กระถางน้ำ บัดนี้แม่ทิพย์ลองเฮ็ดเอ่อต้นนี้อัน แม่ทิพย์ลองเฮ็ดไอ้ ไอ้ หยังวะ เอ่อ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงอะจ้ะเนี่ยจุลินทรีย์ที่แม่ทิพย์เฮ็ดไว้ลองเฮ็ดไว้มึงว่าซั่นว่า ว่ามันสิใช้ได้บ่แต่มันเป็นละสองกับสองอันนี้ตัวนี้มันเป็นละจ้ะนี่ นี่สีเขียวนี่มันเป็นละจ้ะ นี่สีเขียว เนี่ย ตัวแม่ทิพย์เฮ็ด นี่ประมาณเดือนกว่าจ้ะเป็นแล้วตัวนี้เป็นสีเขียว ตอนแรกก็สิออกแดงอยู่จ้ะบัดนี้ มาเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแม่จ้ะนี่เนี่ย จุลินทรีย์นี่ แต่ว่าสีแดงบ่บ่ทันได้เห็นจ้ะ สีแดง สองสองอันนี้นี่ มันติละจ้ะ มันจะมีสองอ่ะสอง แต่สีแดงแม่ที่บ้านเห็นเลยสีแดงเห็นไหม เห็นตั้งแต่สีเขียว เนี่ยแหละจ้ะ บัดนี้ค่อยมาเมืองน้ำกันจ้ะค่อยมาเมืองน้ำกันเพราะว่า แม่ที่เพิ่งลงไป ลงไปมื้อนี้ รอให้มันฟื้นอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะ แล้วค่อยมาเมืองน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิอัปเดตให้เมืองว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็ม้วนที่แม่แม่ทิพย์อ่ากะเพรานี่แม่ทิพย์ มันน้อยแฮงมันเพิ่งขึ้นใบที่สองต่อใบที่สาม เนี่ยมันถือว่ามันน้อยแม่แม่ทิพย์ก็เลยเอาจุ่มเอาจุ่มใส่กัน เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้กันแม่ทิพย์ยังจะขยายอีกที่หนึ่งกับไอ้ ตัวนี้จ้ะหอมเปรย์หอมเปรย์คือกัน ให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงกันแม่ทิพย์ถึงจะขยายเพราะว่าแต่ว่าม้วน ม้วนนี่จ้ะม้วนไอ้ ผักอีตู กับโหระพานี่ แม่ทิพย์แยกออกหมดแล้วนี่แยกเป็นโตนเป็นโตนออกละ จะมีแต่ม้วนนั่นล่ะจ้ะ บัดนี้ค่อยมามึงนำกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวแม่ทิพย์จะแม่ทิพย์จะ อัปเดตให้มึงทีหลัง เอาจ้าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละจ้า เพาะปลูกคือเก่าจ้ะกลับมาปลูกอีกคือเก่าย้ายบ้านใหม่ก็กลับมาปลูกอีกคือเก่าจ้ะ บัดนี้ก็สิให้มึงมามึงนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดเพราะแม่ทิพย์เดี๋ยวแม่ทิพย์จะอัปเดตให้มึงแต่ว่า ตัวนี้เนี่ย ตะกี้เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกอ่า เพิ่นปลูกไอ้สตรอเบอรี่แต่ว่าแม่ทิพย์สิลองใส่อันนั้นมึงจ้ะ สิลองใส่ไอ้ ผักสลัดเนี่ย เพาะไว้ผัดบ่ได้เอามามื้อนี้แช่น้ำไว้ผัดบ่ได้เอามาลืม เดี๋ยวนี้สองอันนี้แม่ทิพย์จะใส่ ผักสลัดจ้ะ เอาจ้าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบาย